ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอเป็นคลิปที่สองนะครับ คลิปที่สอง อี พี ที่ ห้านะครับ ห้านะครับ อี พี ที่ห้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหนังสือลูกทุ่งกองยาวนะครับ ลูกทุ่งกองยาว งวดที่แล้วก็เข้าไปตัวกลับนะครับ สี่สองสองสี่นะครับ ใครได้ดูแอดก็คง ได้กันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจะไปดูหาในคลิปก็มาดูคำเตือนซะหน่อยนะครับ คำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง แอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับวันนี้ ก็สำหรับงวดนี้นะครับ ก็แอดให้ดูตรงนี้นะครับ ข้อมูลวิเคราะห์ตามกำลังวันชนสูตรนะครับ เด่นที่สามหกเก้านะครับ สามหกเก้า ก็ตรงนี้งวดที่แล้วเข้านะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่ สี่สองสองสี่นะครับ เกือบเข้าล่างนะครับ แต่ไม่ ให้ไปที่หกหนึ่งนะครับ อันนี้ ของเก่ากับของใหม่นะครับ อันนี้ของเก่านะครับ สามสองสี่สองหกนะครับ เข้าไปที่สี่สองสองสี่นะครับ ก็มาตามต่อวันนี้นะครับ มาดูเลขมงคลนะครับ เลขมงคลให้สามให้เก้าให้ศูนย์นะครับ ระดับมือประการนะครับ สี่หกแปดครับ สี่หกแปด ลาบจากซื้อไทยนะครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ งวดนี้สามหกเก้านะครับ สามหกเก้า วิเคราะห์บนนะครับ ให้สามนะครับ วิเคราะห์ล่างให้เก้านะครับ มีสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเจ็ดนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าไปที่สี่นะครับ วิเคราะห์บน ตัวเดียวเข้าไปที่สี่นะครับ ล่างไม่เข้านะครับ ใกล้เคียงที่สุดหกหนึ่งนะครับ หกหนึ่ง บนก็จับคู่ไม่เข้านะครับ สี่หนึ่งนะครับ ออกสี่สองนะครับ ก็ตามต่อนะครับ ตามต่อ อ่าครับใครชอบ ดวงนะครับใครชอบดูดวง ใครชอบดูดวงนะใครชอบดูดวง แคปไว้เลยนะครับใครชอบดูดวงนะครับ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อหลังจากแคปเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่นี่เลยนะครับ ทีเด็ดนะครับ วันที่แล้วสี่ สี่นะสี่นะครับ วันนี้หก หกนะครับหก หก หกนะครับ หก หก หกนะครับวันนี้ หกนะครับ เน้นไปที่หกนะครับ หก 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 หกนะครับ หกนะครับ ลองสามนะครับสาม สาม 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 สามนะครับ เด่นหกกับสามนะครับวันนี้เด่นหกกับสาม เห็นไหมครับ ตาคมกล่องดำนะครับสามหกศูนย์นะครับสามหกศูนย์ แล้วก็นึกว่า ให้หกกับเก้านะครับหกกับเก้า รวยแล้วนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสามกับหกนะครับสามกับหก สามอาจารย์ฟันธงนะครับ สามเก้านะครับ ดึงเด่นมาที่สามนะครับ ก็ชิง ชิงแชมป์โชว์นะครับสี่กับสามนะครับสี่กับสาม ก็วันที่แล้วนะครับ นี่ วันที่แล้วสี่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  แล้วก็สี่นะแล้วก็สี่นะครับ สี่นะครับ สี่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 นะครับ เข้ามาสี่นะงวดที่แล้ว วันนี้ หก หก หกหกหก หกแล้วก็หกนะครับ สามสามสามนะครับ สามแล้วก็สามนะครับเด่นหกกับสามนะครับเด่นหกกับสาม เด่นไปที่หกกับสามนะครับงวดนี้ ก็ไปตามกันต่อนะครับตามกันต่อฟันธงวันนี้นะครับล่างเฉียบสามนะครับล่างเฉียบ สองตัว บนนะครับ สามนะครับวันนี้ ให้สามบนสามล่างนะครับหน้านี้ วันที่แล้วให้ห้าบนหนึ่งล่างนะครับให้หนึ่งหกนะครับใกล้เคียงแค่นั้นเองนะครับ สามตัวเข้ามาตัวหนึ่งนะครับงวดที่แล้วสามตัวสองห้าแปดเข้าสองนะครับงวดนี้สามหกเก้านะครับสามหกเก้า ทำนายฝันนะครับทำนายฝันงวดที่แล้วเข้านะครับทำนายฝันนี่เข้าหกสองนะครับ สามสองสี่ สองหกนะครับทำนายฝันเข้านะครับ นี่ให้ล่างมาบนนะครับให้ล่างมาบน สูตรเงินล้านนะครับวันนี้ให้หนึ่งกับหกนะครับหนึ่งกับหก ในฝันก็มีสี่หนึ่งสี่หกแปดเก้า เก้าเก้าแล้วก็หนึ่งแปด หนึ่งสี่นะครับ เศรษฐีแจ็คพอตนะครับเศรษฐีแจ็คพอตให้เด่นสามกับหกนะครับสามกับหกดึงเด่นมาที่สามนะครับ ดึงเด่นมาที่สาม นะครับสามกับหกแจ็คพอตหนึ่งสามกับหกนะครับ แอดชอบนี่นะครับ ใครตามแอดก็ได้นะครับ งวดที่แล้วแจ็คพอตไม่แตกนะครับให้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้านะครับ นี่นะครับแจ็คพอตงวดที่แล้ว ใครจะแคปไว้นะครับ สี่กับเจ็ดนะครับเข้าไปที่สี่นะครับ ใกล้เคียงแค่สี่หนึ่งนะครับสี่สองไม่มีนะครับ ถ้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองเนี่ยน่าจะเข้านะครับ ฟันมาที่สี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ฟันมาที่สามห้ากับ หกห้านะครับ ชอบเหมือนแอดเลยนะครับวันนี้ วันที่แล้วเด่นสุดนะครับ วันที่แล้วเด่นสุด สี่กับห้านะครับสี่กับห้าเข้าไปที่สี่นะครับ สามสองสี่ สองหกนะครับ นี่เข้าสี่สองสองสี่นะครับ เอกมงคลนะครับเข้าไปที่สี่นะงวดที่แล้ว ก็วันนี้นะครับเด่นสุดนะครับสามกับศูนย์นะครับสามกับศูนย์ มีสามหนึ่งสามห้าสามเจ็ดนะครับเห็นไหมครับสามห้าชนกันแล้วนะครับ ชนกันแล้วนะครับสามห้า นึกว่าสามจะมาครับวันนี้ ไวตาทิพย์นะครับไวตาทิพย์ อาจารย์เอกลิขิตนะครับสามหกเก้าสามหกเก้า ล่างหนึ่งสองหกนะครับหนึ่งสองหก ชอบตัวนี้นะครับชอบตัวนี้ตัวนี้มาแรง แต่นี่ก็ชอบนะครับสามชุดเองนะครับ สามชุดเองเอาใครจะแคปไว้แคปไว้ได้นะครับ ไวตาทิพย์นะครับ สามสองสี่ สองหกนะครับ นี่ของใหม่นะครับของใหม่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ไปกันต่อนะครับ มาที่บาสเกตบอลนะครับดึงเด่นมาที่สามนะครับดึงเด่นมาที่สามมีสามห้าอีกแล้วนะครับสามหนึ่ง สามห้าสามเก้านะครับ ล่างนะครับให้เด่นไปที่ห้านะครับงวดที่แล้วให้เด่นเข้าไปที่สี่นะครับบาสเกตบอลนะครับ ดึงเด่นมาตัวเดียวนะครับ นี่ครับดึงเด่นมาตัวเดียวเข้าที่สี่ครับ ออก สามสองสี่ สองหกนะครับเข้าไปที่สี่นะครับ อันนี้ แหล่ง รวมหวยซองนะครับก็เข้าไปที่หกนะครับนี่ จับคู่ไม่เข้านะครับ ข้างบนหลุดนะครับข้างบนหลุด ป้ายสีนะครับตรงป้ายสีนะครับ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อวันนี้เด่นสุดให้สองกับเจ็ดนะครับสองกับเจ็ดงวดที่แล้วให้สามกับหก มาจากอินซี มาทุมแดงนะครับเห็นไหมครับมีสามกับหกอีกแล้วนะครับ จาน กล้องฟ้านะครับจานกล้องฟ้า งวดที่แล้วไม่เข้านะครับไม่เข้า อินซีมุนีแดงนะครับ เข้าไปที่สี่นะครับเข้าไปที่สี่ ใต้เข้าไปที่หกนะครับ สี่ใต้เข้าไปที่หก วันนี้เหนือให้สามกับหกนะครับใต้ให้ หนึ่งกับเก้าหนึ่งกับเก้า เด่นรางวัลที่หนึ่งนะครับ ศูนย์สามเจ็ดแปดครับศูนย์สามเจ็ดแปด ก็งวดที่แล้วนะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะ นี่ครับสองสี่สี่สองนะ สามสองสี่สองหกนะ เข้าไปที่สี่สองนะ นี่เข้าไปที่สี่นะ อินเทอร์เน็ตอินเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์พาโชคนะครับ แต้มเดียวนะครับสี่สาม แจ็คพอตแตกนะครับ ตามต่อตามต่อวันนี้เนาะ วันนี้ให้สองกับหกนะครับสองกับหก สองกับหกเอสชอบไปที่หกนะครับ สองกับหกนะครับ สามหก ห้าหกเก้าหกนะครับ ใครจะแคปขยายไว้นะครับ ตัวหนังสือมันเล็กนะครับ แคปไว้ยังครับ แคปไว้แล้วเนาะ ไอตัวนี้ก็ด้วยก็ได้อินอินเทอร์เน็ตอินเตอร์เทนเมนต์พาโชคนะครับ เลขข้อมูลเด่นข้อมูลรางวัลที่หนึ่งนะครับ ศูนย์สามเจ็ดแปดนะครับ มาดูหน้านี้หน้านี้ นี่ครับเลขเด่นเลขดังนะครับสามกับหกนะครับ แอดว่าเข้าอีกครับดึงเด่นมาที่หกนะครับดึงเด่นมาที่หก งวดที่แล้วเขาให้สี่นะครับวันนี้เขาให้หกนะครับ งวดที่แล้วให้เข้าสี่สองนะครับ นี่นะครับงวดที่แล้ว ใครจะแคปไว้แคปไว้ได้เลยนะครับ อืม นี่เข้า สามสองสี่สองหก สามสองสี่ สองหกเข้าไปที่สี่นะครับ เอาสี่สองด้วยนะครับเนี่ย ตามต่อนะวันนี้ตามต่อ หกเอชชอบนี้เนาะหก กันไว้นี่ครับ กันจับคู่ หกนะครับงวดนี้ เพราะว่าทีมป๋าอูจริงใจนะครับเขาให้เน้นไปที่หกงวดที่แล้วเขาให้เน้นสี่ครับ ฟันธง ชี้ขาดบนหกนะครับ หกห้าหกสาม หกหนึ่งหกแปดก็สวยนะครับ หกหนึ่งหกแปดก็สวยนะครับ ติดเลขหน่วยบนล่างแอดอยู่นะครับ หนึ่งกับแปดนะครับหนึ่งกับแปด วันที่แล้วฟันธงไม่เข้านะครับวันที่แล้วฟันธงเจ็ดนะครับเจ็ด แปะกงนะครับวันนี้ให้ศูนย์กับหกนะครับวันที่แล้วให้สี่กับเจ็ดนะครับ ติดหกอีกแล้วนะครับติดหกอีกแล้ว ทีมม้าทองคำนำโชคนะครับวันนี้เด่นสามนะครับเด่นสาม อืมสรุปเลขพิเศษนะครับสามกับหกนะครับสามกับหก ข้างล่างศูนย์กับเก้านะครับศูนย์กับเก้า งวดที่แล้วให้ล่างเด่นสองนะครับ นี่ครับงวดที่แล้วหกสองหกนะครับ เด่นไปเข้าไปที่สองนะครับ บนก็เข้าไปที่สี่ด้วยนะครับ สามสองสี่เข้าสี่สองอยู่ครับ เข้าตัวรองนะครับ เข้าบน วันนี้เด่นหกนะครับ สรุปเลขพิเศษนะครับอาจารย์เรืองฤทธิ์นะครับอาจารย์เรืองฤทธิ์ สามเจ็ดสามห้านะครับหกห้าหกเจ็ดนะครับ ข้างล่างก็ศูนย์สามศูนย์เจ็ดเก้าสามเก้าเจ็ดนะครับ แคปไปดูนะครับแคปไปดูได้ครับ สรุปเลขพิเศษนะครับอาจารย์เรืองฤทธิ์นะครับแคปไว้ได้ครับ นี่ก็สามหกเก้านะครับสามหกเก้างวดที่แล้วนะครับ นี่ครับ หนึ่งสี่เจ็ดนะครับเข้าไปที่สี่สองนะครับ ล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างนะครับ วันนี้สามหกเก้านะครับสามหกเก้า แคปไว้นะครับแคปไว้ ไปต่อนะไปกันต่อหน้าสุดท้ายนะครับ วาสนาพาโชคนะครับ งวดที่แล้วให้สี่นะครับแต่ไม่เข้าสี่สองนะครับ วันนี้ให้เด่นสามนะครับเด่นสาม ซอซอมบี้นะครับวันนี้ให้หกนะครับให้หก งวดที่แล้วให้สี่นะครับซอซอมบี้ เกือบแตกสามตัวนะครับ สองเจ็ดสี่นะครับเด่นที่สี่นะครับซอซอมบี้ ให้ออมสินมาออกรัฐบาลนะครับสี่ ก็ยุ่งไผ่นะครับเข้าไปที่สองล่างนะครับ สามสองสี่ สองหกนะครับ เข้าไปที่สองล่างนะครับ ดำปากน้ำนะครับเข้าไปที่สี่บนนะครับสี่บน เด่นบนนะครับเข้าสี่ วันนี้เด่นบนสามนะครับ เด่นล่างหกนะครับ แอดว่าเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับหกกับสามนะครับ ไปกันต่อนะไปกันต่อ หน้าปกหลังนะครับหน้าปกหลัง วันนี้ให้มานะครับ ห้าสามสี่นะครับห้าสามสี่ ของวันที่แล้วนะครับ สามสองสี่ สองหกนะครับ มาทั้งสองตัวเลยนะครับมาทั้งสองตัวเลย ของวันนี้นะครับนัดแล้วต้องมานะครับ ห้าสามสี่ครับ ห้าสามสี่ ก็คลิปนี้ ก็ฝาก เอฟ ซี เข้าใหม่กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ใครสนับสนุนช่องก็มีโหมด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับกดเข้าไปได้นะครับ ใครอยากได้เลขน้อยหางก็สมัครสมาชิกช่องเข้าไปนะครับ แอดจะได้ทำคลิป สำหรับสมาชิกได้นะครับ ต้องมีสมาชิกตั้งแต่สิบห้าคนขึ้นไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ